PN racingshop สวัสดีครับ วันนี้ผมมานี่ นำเสนอนี่นะครับ คลัตช์นะครับ ของ BRC นะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นอ่าสเต็ปรถบ้านนะครับ เป็น ผ้าอ่าผ้าคลัตช์ผสมใยทองแดงนะครับนี่ เนี่ยนะอันนี้เหมาะสำหรับรถเดิมนะครับ ไม่แต่งไม่กล่องไม่ remap คือเน้นประสิทธิภาพใช้งานนะครับ รถบรรทุกใช้งานหนักใช้ได้ครับ ออกตัวอาจจะมีสั่นน้อยบ้างนิดหน่อยครับ ตามการใช้งาน ก็คือเหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ขับใช้ชีวิตประจำวัน ขับขี่ในเมือง อันนี้จะเป็น วี สองชั้นนะครับ จะไม่แข็งเท่าไหร่นะครับนี่สองชั้น อันนี้จะเป็นคลัตช์อ่าเป็นผ้าทองแดงนะครับ ผ้าทองแดงสิบหกก้อน อันนี้รองรับอ่าบูทสี่สิบขึ้นไปนะครับ สี่สิบขึ้นไปเหมาะพวกรถอ่า remap ไล่ข้างเต็มระบบนี่ตัวนี้เลยครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นของ หนึ่งจุดเก้า เขาจะมีอ่า มีแหวนเข้ามาให้นะครับ แหวนแปลงจาก สิบเอ็ด นิ้วเป็น สิบ นิ้วนะครับ นี่เลย มีแหวนตัวนี้ อันนี้ก็เป็นคลัตช์ทองแดงกันนะครับ สเต็ปเดียวกับตัวนี้เลยครับ ไล่ข้าง remap เต็มระบบครับไล่ข้าง นี่เลย คลัตช์ทองแดงสิบหกก้อน ชมสินค้าที่ร้านได้นะครับ ร้านที่จันทบุรีนะครับ PN racingshop สวัสดีครับฝากไว้ด้วยครับ